สวัสดีครับเพื่อนๆผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับตอนเช้าวันนี้ 6:28 น.นะฮะ ผมอยู่กับ ผู้ช่วยนักบินธนาสุวรรณสารนะครับซึ่ง ครั้งหนึ่งผมเคยเห็นเขาเป็นศิษย์การบิน คน3คน1ใน3คนของวิทยาลัยการบินนครพนมวันนี้ ผู้ช่วยนักบินธนาเป็นนักบินที่ไทยไลออนแอร์ ใช้เวลากี่ปี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะใช้เวลากี่ปีถึงจะถึง เครื่องบินแบบ อะไรนะ 737
737 ใช้เวลา7 ปีครับ
ใช้เวลา 7 ปี
ทั้งหมด 7 ปีตั้งแต่เริ่มเรียนเป็นศิษย์การบินในปีแรกที่นครพนม
ปี51
ปี51
พี่อยาก สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกกับการเป็นครูกลับมาเป็นนักบินต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะครับหนึ่งก็คือเรื่องของความรับผิดชอบที่มากขึ้นเพราะว่าเวลาเป็นนักบิน airline เนี่ยเราต้องรับผิดชอบผู้โดยสารทั้งหลัง200คนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็การเตรียมตัวแบบของเครื่องและมีความซับซ้อนมากขึ้นเครื่องมีศักยภาพบินไกลมากขึ้น
อืม
บินสูงมากขึ้นนะครับก็มีความแตกต่างแต่ก็จะมีความแตกต่างกันระหว่างนักบิน airline กับการเป็นครูการบินนะครับความภาคภูมิใจ
อืม
นะการเป็นครูการบินคือคุณทำให้คนคนหนึ่งสามารถไปพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างความฝันตัวเองได้
มีลูกศิษย์กี่คนที่ตอนที่สอนแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนกันบ้าง
เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ12คนครับ
โอ้โห
12คนนะตอนนั้นอยู่ประมาณ3ปี นะครับแต่ว่าเขาจะมีแบบประเภทที่ว่าคือไม่12คนอย่างมันมีแบบนั่งด้วยนั่ง safety ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณน่าจะ20ขึ้นนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็ ชุดหนึ่งก็มาอยู่กับผม ก็อยู่ไลออนแอร์อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นโรงเรียนศิษย์การบินไทย
สิ่งที่อยากจะบันทึกไว้ครั้งนี้คือผมเห็นเขาตั้งแต่วันแรกๆเลย ตอนนั้นยังเป็น ลูกเจี๊ยบนะ ยังไม่ได้
ใช่ใช่
ยังเป็น ground school นะ
ใช่ใช่ตอนนั้นใช่
บินภาคพื้น
ใช่
ตอนนั้นเรียนกี่ครั้งนะตอนนั้นอ่ะประมาณกี่ครั้ง
อืตอนนั้น
ที่เราเจอกันอ่ะอยู่โรงแรม
ประมาณ6 เดือนประมาณ6 เดือนแล้วครับ
6 เดือนยังไม่ได้ขึ้นบินนะ
ยังไม่ได้เครื่องบินตอนนั้นยังไม่ได้เครื่องบิน
เอาล่ะทีนี้มาดูความรู้สึกแรกที่บินครั้งแรกเครื่องใหญ่เป็นยังไง
เออต้องบอกว่าตื่นเต้นมากจำภาพ
ความทรงจำอ่ะ
เออ
ประมา
เออ
ณบินไปไหนจากไหนฮะ
จากดอนเมืองไปอุตภเปาครับตอนนั้นเป็นช่วงของ เขาเรียกเช็คภาคอากาศนะครับในการบิน
อืม
ด้วยความที่ไม่ได้เอาเครื่องขึ้นเองเพราะว่าเขาจะเอานักบินไป touch and go ที่อุตภเปา
Touch and go คือแตะแล้วก็กลับ
คือแตะแล้วก็ไปแบบวนอยู่ใน circuit ขึ้นลงนะครับ เปิดประตูเข้าไป วันนั้นเป็นวันที่อากาศไม่ค่อยดี
อืม
เมฆเยอะ แล้วไฟเครื่องบิน airline เนี่ยมันค่อนข้างสว่าง ลายตายหมดนะครับปุ๊บทุกอย่างเข้ามานั่งปุ๊บแล้วต้องเครื่องลงเลย
อืม
มันแบบไม่ทันเต็มตัวอะไรเงี้ยแต่ตื่นเต้นภาพเป็นภาพที่ตื่นเต้นมาก
ภูมิใจในตัวเองไหม
ภูมิใจครับภูมิใจเพราะว่าใช้เวลาฝ่าฟันกว่าจะได้เริ่มเรียน กว่าจะได้เริ่มเรียนแต่วันแรกที่เจอกับพี่ไตก็ 7 ปี
ปียังยาวนาน
7 ปีคือแบบพยายามหาทุกวิธีทั้งสอบ airline ทั้ง ไปเพิ่มพูนประสบการณ์
ตอนนั้นเข้ามาอายุ29นะ
29 29
ตอนนั้นผม อายุสัก35 35 35ย่าง36อะไรเงี้ยตอนที่เจอ นักบินธนา แล้วก็ครั้งสุดท้ายเขา ไปเห็นอีกทีพาผมนั่งเครื่องบินนะฮะ Touch and Go จาก นครพนม ให้จากนครพนมไปขอนแก่น โอเคมีอะไรจะ ฝากถึงเด็กๆรุ่นหลังที่อยากเป็นนักบินบ้างครับ
ชีวิตนักบินก็มีเป็นเหรียญสองด้านนะครับ จะมีหลายคนชอบว่าแบบโอ้ได้แต่งเครื่องแบบคิดว่าได้ท่องเที่ยวอะไรแต่ในอีกแบบหนึ่งของชีวิตนักบินก็คือ คุณต้องมีความรับผิดชอบสูง ต้องตั้งใจต้องอ่านหนังสือตลอดเวลา นะครับ ก็ อย่าทิ้งความฝันครับ ถ้าคิดว่ามันเป็นแนวทางของตัวเราเองเราก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุดครับ
พี่ไดขอแสดงความยินดีด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ